นายพยุงทุพรมชาวบ้านนาข่าตำบลนาข่าอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามกำลังเก็บสายบัวแดงที่เป็นฝอยเส้นเล็กๆที่ปลูกไว้ในถังพลาสติกเพื่อเตรียมนำส่งให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อไว้ โดยนายพยุงได้กล่าวว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ตนจึงพยายามหาช่องทางในการหารายได้เสริมให้กับครอบครัวเพื่อลดผลกระทบที่เกิดขึ้น และตนได้มีโอกาสไปศึกษาเรียนรู้กับผู้ที่ประกอบอาชีพปลูกบัวแดงในถังพลาสติกที่จังหวัดอุดรธานีและจังหวัดบุรีรัมย์เห็นว่าทำไม่ยากถึงมีพื้นที่ไม่มากไม่ต้องมีบ่อน้ำก็ปลูกได้และน่าจะเป็นอีกทางเลือกที่สร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว จึงได้นำความรู้มาทดลองปลูกบัวแดงในถังพลาสติกเมื่อ 4 เดือนที่ผ่านมา ด้วยการไปเก็บเอาเหง้าบัวแดงตามหนองน้ำต่างๆมาทำการปลูกในถังพลาสติกโดยหลังจากที่เก็บเหง้าของบัวแดงมาแล้วก็ทำความสะอาดจากนั้นก็นำไปทำให้แห้งและนำไปบ่มประมาณ 2 วันต่อมาก็จะนำเหง้าของบัวแดงไปใส่ไว้ในถังพลาสติกแล้วก็เติมน้ำลงไปซึ่งน้ำที่ใช้ก็จะเป็นน้ำประปาหรือว่าน้ำฝนก็ได้ และทำการปิดถังพลาสติกให้สนิทระหว่างนี้ให้มันตรวจดูอย่าให้มีฟองอากาศถ้าถังมีฟองอากาศหรือว่าเศษสิ่งสกปรกก็ทำการตักออกให้หมดแล้วก็ปิดฝาให้สนิทรวมทั้งทำการเปลี่ยนน้ำเพื่อดูแลเรื่องของความสะอาดโดยใช้เวลาประมาณ 15 วันก็สามารถเก็บสายบัวซึ่งเป็นฝอยเส้นเล็กๆได้แล้ว และจากการทดลองทำไม่กี่ถังในช่วงแรกประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ ปัจจุบันตนจึงได้ขยายเพิ่มจำนวนปลูกบัวแดงเป็น 20 ลัง เนื่องจากว่าเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมากซึ่งสายบัวนี้ตนจะขายในราคากิโลกรัมละ 180 บาทนอกจากนี้ตนยังขายเหง้าบัวโดยขายผ่านทางออนไลน์ทั่วประเทศอีกด้วย โดยปัจจุบันตนมีรายได้จากการปลูกบัวแดงในถังพลาสติกเดือนละประมาณ 10,000 บาทและกำลังเพิ่มปริมาณการปลูกให้มากขึ้นเนื่องจากตลาดยังมีความต้องการสูงสำหรับผู้ที่สนใจซื้อสายบัวไปรับประทานซื้อเหง้าบัวแดงไปปลูกหรือต้องการศึกษาเรียนรู้สามารถโทรศัพท์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0927170886 ครับ โดนไปได้แล้วครับลงมือเฮ็ดจริงๆจังๆเลย
ประมาณ4 เดือนครับ
อ๋อ4 เดือน
4 เดือนที่เฮ็ดมาช่วงโควิดเลยครับที่โควิดเขาที่แรกบ่รู้ว่าเฮ็ดอีหยังเฮาไปไสบ่ได้เฮาก็เลยเฮ็ดอยู่บ้านเฮาก็เลยเอาตัวบัวตัวนี้มาเฮ็ดนะครับ
อันนี้เขาบัวอย่างครับเนี่ย
อันนี้เขาเอิ้นบัวแดงครับบัวแดงตามหนองน้ำบ้านเฮาครับ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดบัวแดงตัวนี้ถ้าเกิดเฮาบ่ได้เอามาเฮ็ด ผ่านวิธีการแบบนี้มันก็สิเป็นบัวเขียว แล้วก็ขึ้นมาเป็นเงาบัวต้นบัวนะครับแต่บัดนี้ กะผู้เพิ่นพาเฮ็ดเคยเฮ็ดเพิ่นทดลองเบิ่งว่าเฮามาปิดฝาสนิทบ่ต้องให้มันถืกแดดถืกลมถืกอากาศ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ซึ่งสะอาดน่ากินนะครับ
ครับ
เพราะเป็นน้ำประปาหรือว่าน้ำ บ้านเฮาบ่แม่นน้ำตามหนองตามหยังที่มันมีขี้ตมมีโคลนมีหยังจังซี่นะครับ
อืมครับ
ที่สะอาดนะครับ
ครับครับเอาบอกว่าสุดท้ายนะครับขั้นตอนกระบวนการวิธีการครับในส่วนของเฮาที่เฮาได้มาเฮ็ดนี่ครับเฮ็ดจังไดครับเริ่มต้นครับ
เริ่มต้นกะ เอาวิธีการเผ็ดนะครับเผ็ดเพาะตัวนี้เนาะ
ครับ ครับครับ
คือเริ่มต้นเขาก็ต้องไปหาเหงาบัวตัวนี้ซึ่งบัวจังสี่สิมีได้ก็ต้องเมื่อบัวนี่อายุครบ1 ปี จังค่อยสิมีหัวแบบนี้ให้เขาเอามาเพาะเขาก็ไปเก็บตามหนองน้ำตามบ่อนะครับหรือบางขันมีหมองได้ขายเขาซื้อก็ได้ เขาตัวนี้มาทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้ว เขาก็เอาไปลง ในถังล้างให้มันสะอาดดีๆแล้วเอาไปตากแดด นึ่งแดดหรือพึ่งลม พอมันหมาดๆเขาเก็บแต่ การเก็บ มันจะอยู่วิธีการเก็บให้มันงอกหรือสิเก็บให้มันแห้งเลย นะครับการเก็บให้มันงอกคือให้มันงอกออกลักษณะนี้ได้เขาต้องเป็นการบ่ม นะครับเขาต้องบ่มออกให้มันแตกออกสิบ่มคืออย่างคือหดน้ำเอาไว้ในห่มหดน้ำมาผ่าคุ้มนะครับแล้วก็หดน้ำไว้มันก็สิงอกอย่างสี่ตลอดเวลาแล้วพร้อมที่เขาสิเอาลงถัง พอมานี่เขาก็เตรียมน้ำใส่ถังนี่
จักมือครับมาดอกลงถังครับ
ก็ลงได้ทันทีเลยครับ
บ่มจักมือครับผม
กะ เขาสามารถพอได้ทันทีณมือเขาล่างหรือหลังจากที่เขาบ่ม 2-3 มือมันงอกเขาก็ลงได้แล้ว เขาก็มาลงในถังน้ำแบบนี้
ครับ
เขาเอาน้ำใส่ให้เหลือไว้ประมาณ 10-15 เซนนะครับแล้วก็ ปิดฝาแล้วเรียบร้อย5 มือหรือ7 มือ เขาก็ สามารถ เก็บมาเบิ่งได้นะครับอันนี้7 มือนะครับ5 ถึง 7 มือที่ออกมาในประมาณนี้ซึ่งโดยทั่วไปเขาเก็บกินที่เก็บกินอยู่ประมาณ15 มื้อถึง1 เดือนนะครับเก็บกินแล้วก็เก็บขายได้นะครับมันสิต้นใหญ่และยาวกว่านี้แต่นี่ก็คือ เขาก็สามารถเก็บกินได้เลยอ่อนนะครับแล้วหลังจากการเก็บแล้ว มันก็สิเป็นบัว เขาเก็บเหลือหัวมันเอาไปตากไหม ให้มันแห้งให้แผลมันแห้งที่เขาเก็บออกแล้วไปตากแดดตากแดดแล้วแดดหนึ่ง เขาก็เอากลับมาเพาะใหม่ แล้วเบิ่งว่าอัตราการงอกการเกิดของมันเกิดดีบ่ นะครับมันก็สิขันหัวบัวไม่บัวดีสิได้อยู่ประมาณ 3-4 รอบในการลงทุนเห็ดเถื่อหนึ่ง เถื่อแรกที่ลงทุนมี หาเงาบัวหรือซื้อ หัวบัวตัวนี้นะครับแล้วก็ถังแค่นั้นนะครับ ต้นทุนอันนี้ก็ที่อยู่ประมาณ100 120 บาท
ครับ
หัวบัวก็สิอยู่ถ้าตามตลาดตอนนี้คือโลละ35 50 ถึง 100 บาทนะครับ แต่คันลูกค้าคันมีผู้ใดอยากได้มารับอยู่นี่เขาก็สิมีราคาให้เพิ่น ส่งนะครับสิมีตอนนี้กับที่35 บาทนะครับ
ถังหนึ่งเนี่ยเขาจะได้จักโลครับเนี่ย
ถังหนึ่งใส่4 ถึง 5 โลครับใส่เงาบัวนะครับต่อถัง ใส่4 ถึง 5 กิโลบ่ให้มันหนาเกินไป
ครับ
แล้วกับบ่ให้บางเกินไปซึ่งงอกขึ้นมานี่ ขันมันเกิดดีอัตราการงอกมันเกิดหลาย บัวก็สิได้อยู่ประมาณเป็นโลนะครับ
อ๋อ
เก็บเทื่อนึงบัวตัวนี้สิได้อยู่เป็นโลนะครับ
สายมันเนี่ยนะ
สายมันนี่ครับ
ครับครับเรียกไว้จักถังครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ20นะครับซึ่งกับบ่แม่นมีแต่ถังอันนี้ก็สิมีเป็นบ่อซีเมนต์ มีถุงกระสอบเป็นคุเป็นอย่างคือว่าเขาสามารถหาแบบลดต้นทุนเขาได้
ครับ
บ่ซื้อถังแบบนี้ก็ได้
ครับ
เอาเป็นถุงดำถุงดำที่เป็นถุงขยะนะครับถุงดำซ้อนกันยัก2-3 ชั้น เอาใส่ให้มันเป็นสีดำนะครับเน้นสีดำ ใส่หรือว่าถังปูนซีเมนต์หรือถังสีหรือ กระบะผสมปูน หรือถังน้ำแข็งแบบนี้ก็ได้นะครับที่เอาที่เขามี
ครับ
หาได้ง่ายๆลดต้นทุนเขาได้หลายเท่าใดก็แห่งดีนะครับ
ครับตอนนี้รายได้ <coughs> ต่อเดือนครับเฉลี่ย
กะเฉลี่ยต่อเดือนก็อยู่ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 บาทนะครับต่อเดือน
อันนี้คือ20ถังเขาเนี่ยนะ
ครับผม20ถังนี่ที่เป็นการเก็บตัวนี้ขายน้ำแล้วก็เป็นการขายเหงาบัวน้ำ นะครับ ต่อเดือน
แสดงว่าเขาอาจจะมีโอกาสได้หลายเพราะเขาสามารถขยายได้อีก
แม่นครับคันคือเขาขยายหลายตลาดกว้างคนรับซื้อหลายเขาก็สามารถขยายได้ไปเรื่อยๆ
ครับตอนนี้เฮ็ดบ่ทันหรือว่าจังไหนครับ
ตอนนี้เฮ็ดบ่ทันลูกค้าเลยครับเฮ็ดบ่ทันที่เพิ่นสั่งเหงาบัวก็หาบ่ทันส่งเพราะว่าสิมียอดสั่งซุมื้อ
ครับ
ครับเป็นประมาณมื้อละ100 ถึง 200 กิโล
ครับ
กะ หลายสุดกับประมาณมื้อละตันนะครับ
ครับ
ที่ส่งให้เพิ่น
หากพี่น้องสนใจอยากมาศึกษาเรียนรู้ครับสิมาขอความรู้ได้บ่ครับ
ได้ครับผมยินดีครับฟรีครับยินดีแนะนำให้ฟรีนะครับบอกวิธีการฟรีแล้วก็ ถ้ามาถึงที่ เขาก็มีสอนให้ฟรีให้เบิ่งฟรีเพอๆมามือดีได้หมู่นี่ไปกินพร้อมครับให้ไปกินพร้อมให้ไปชิมพร้อมแล้วก็ มีน้ำยาหรือว่าตัวพิเศษมีเทคนิคนิดๆน้อยๆ ผสมลงไปเฮ็ดจังใดให้บัวเฮาดีเฮาก็สิบอกวิธีการรายละเอียดอีกแบบนึงก็ยินดีต้อนรับครับมาได้ตลอดนะครับ
ครับครับครับ